ทำไมแฟนเรากลับไปคบกับแฟนเก่า LadyJu อยากจะบอกแบบนี้นะคะ ตอนที่แฟนของคุณอะค่ะเขาเพิ่งอกหักจากแฟนเก่า เขาแค่อยากจะหาใครสักคนหรือคอนไม้ค่ะ เพื่อจะยึดให้เขาอะค่ะ ยังคงหายใจยังไหวอยู่ แต่วันนี้ค่ะ เมื่อแฟนเก่าเขากลับมาขอคืนดี แน่นอนค่ะ เขากลับไปดีแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมเพราะจริงๆแล้วอะค่ะ เขาแค่อยากจะกลับไปดีกับแฟนเก่า และเขาแค่หาใครสักคนเพื่อยึดเอาไว้ เพื่อต่อลมหายใจของเขา คนคนนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ แต่คุณดันให้โอกาสกับเขา LadyJu อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ คนที่เขายังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ อย่าเอาเขามาอยู่ในความสัมพันธ์ของเราค่ะ เราจะต้องเช็ค เราจะต้องให้เวลา เราจะต้องเลือกเฉพาะคนที่พร้อมกับความสัมพันธ์เท่านั้นค่ะ ถ้าเขาเจ็บปวด ถ้าเขายังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ไหว อย่าเอาเขาเข้ามา อย่ารับเขาเข้ามาค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเขากลับไปดีกับแฟนเก่า คุณไม่ใช่คุณทำอะไรผิด คุณอย่าลดคุณค่าของตัวเอง แค่เขาอยากกลับไปดี สิ่งนี้มันไม่ได้ว่าคุณผิดหรือคุณไม่มีคุณค่าที่ทำไมเขาไม่เลือกคุณนะคะ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆคนที่เจอสถานการณ์นี้และอวยพรค่ะ ขอให้คุณนะคะ ได้ดึงดูดรักที่ดี ดึงดูดรักที่ใช่ และมีความสุขในทุกๆวันค่ะ